พระรัตนตรัยนะครับบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนี้ก็จะขออนุญาตนำท่านทั้งหลายได้บูชาพระ กราบพระรับศีลฟังพระคุณเจ้าสวดพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไปครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานมาตทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะธัมมนิยามสุตังพรูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะธัมมนิยามสุตังพรูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะธัมมนิยามสุตังพรูธมังครัง
อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสร
นังคาชามิตติยามปิธัมมังสรณังคาชามิตติยามปิสังฆังสรณังคาชา มิยะถาปิเสลาวิปุลานะภาอาหาจปาปตาสมันตาอนุปริยโยนิโพเทตาจตุทิสาเอวังชราจมาจุจาติวันตันติปานตโยเทนะสากาเจตุมะเนนวาตัสมาหิปันติโตโปโสสัมปะสังอาตมาตโนโพเทธัมเมจะสังเคจะติโรสัทธังนิเวสเยโยธัมมจาริกายเยนวาจายอุตเทตสาอิเทวนังปสะ เตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
ก็เป็นที่เรียบร้อย จากขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้มาประเคนสายโยงนะครับพระคุณเจ้าจะได้ทำการพิจารณาบังสุกุล พร้อมแล้วก็จะได้ ถวายเครื่องไทยธรรมดอกไม้จตุปัจจัยนะครับแด่พระคุณเจ้าแล้วก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพร นะครับตามลาพระนะครับก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีสงฆ์นะครับลำดับต่อไปก็จะได้กราบพัฒนานิมนต์พระคุณเจ้า ได้ลงสู่โต๊ะอาหารนะครับเพื่อทำการ ฉลองศรัทธากับบรรดาท่านสาธุชนนะครับ แทนเจ้าภาพนะครับได้มาถวาย สายโยงนะครับเพื่อพระจะได้พิจารณาบังสุกุลครับ เรียนเชิญเลยครับ ท่านแรกเชิญเลยครับ ยกขึ้นนะครับยกขึ้น ยกขึ้นนะครับยกขึ้น ยกไว้ก่อนนะครับยกไว้ก่อนนะครับว่าตามผมท่านที่มาอยู่ในนี้ก็ว่าด้วยนะครับว่าตามด้วยนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุจับด้วยกันก็ได้ครับ
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
เอาละครับตอนนี้ก็เรียนเชิญหลายๆท่านเลยนะครับที่จะมาประเคน เครื่องเทธรรมดอกไม้จตุปัจจัยนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ มาหลายๆท่านก็ได้นะครับมาพร้อมกันเลยด้านหน้านี้เลย เอาเก้าอี้มาหน่อยดีไหมครับ แต่เพราะตรงนี้เดี๋ยวต้องยืนเดี๋ยวต้องกล่าวก่อนนะครับได้มานั่งอยู่ด้านหน้าพระคุณเจ้าเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนในการถวายนะครับแล้วก็ประเคนเครื่องเทธรรมดอกไม้จตุปัจจัย นะครับวันนี้เป็นการบำเพ็ญกุศลให้กับครู somsak Makchonlabot ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ว่าตามนะครับกล่าวคำถวายเป็น ทานอุทิศนะครับพร้อมนะครับทุกท่านพร้อมนะ ตั้งใจนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธก่อนนะครับ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง การกตานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งวัตกะภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ มัตตกะภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แด่คุณครู somsak Makchonlabot อีกทั้งญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กาละล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี วิญญาณจรทั้งหลาย ที่ยังเป็นทุกข์ ขอท่านจงเป็นสุข ด้วยบุญทาน ของข้าพเจ้าด้วยเทอญ เอาละครับได้กล่าวคำถวายแล้วนะครับเรียนเชิญเลยครับลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นเพื่อประเคนเครื่องไทยธรรมดอกไม้จตุปัจจัยเลยครับเอาละครับจับเลยครับจับยกถวายเลยนะครับท่านที่นั่งอยู่ก็สาธุตามด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุเรียนเชิญนั่ง นั่งที่เลยนะครับกรวดน้ำแล้วก็รับพรจากพระคุณเจ้านะครับ
วาริวหาปูราปริปุเรนติ สาครัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิสสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
ทาสิเม
อากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทากินังทาชาปุเพกตมโนสรังนหิรุนังวะกราตังอิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจายังนิตาสิโตเปตานโพชาจกตาอุราลาภลังจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
ภวตุสัพ
พมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมาภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับทีนี้ก็ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าได้ลงสู่โต๊ะอาหารเลยนะครับและเดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ ร่วมกันประเคนนะครับ ภัตตาหาร พร้อมนะ 1 2 3 สาธุปล่อยไปพื้นเลยครับ ไปต่อไปเทเลยนะครับทำแบบนี้นะครับ ยิงได้ตั้งแต่ถวายแล้วกล่าวถวายไม่ได้ เนไปเนด้วยครับ อะไรขาดเหลือก็บอกนะครับ อะไรเหลือก็ไม่ต้อง บอกอะไรขาดก็ให้บอก นี่ก็มีที่ถ้ามีที่นี่ก็คนก็ได้เลย คนก็กินได้เลย เพราะว่าทำอันนี้ พระจะตักขึ้นนั่งกินได้เลย เพราะพระไม่ได้ขึ้นอีกแล้ว ข้างไว้นั่นแหละกินได้เลย ได้ครับได้ครับ
เชิญตักเลยครับ ตักเองเลย บุฟเฟ่ต์
นี่ แต่นี่คนแจกของไม่มีเปิดให้แจกเลย แจกไม่ต้องมาเปิดเอง ไปตักขนม
ปู
นี่ไงนี่เอานี้ ที่นั่งนะที่ข้างนอกมีที่นั่งเปล่า ทำไมไม่เอาพิงอบกูมาด้วยวะ แต่ให้แกนอนอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็กระดูกก็ติดหรอก
ต้องเดินอีกรอบ